ทำไม่ลงว่ะไอ้ห่าเด็กไปลูก กูทำมันไม่ลงว่ะไอ้ห่าทำไม่ลงว่ะ
โอเคค่ะ
ขอโทษขอโพยหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เด้อเชิญ
พี่เขามากัน ไปส่งก็ไปซื้อมาก่อนตอนเช้า แล้วพรุ่งนี้พี่เขามาอีกรอบ
ขอเชิญท้าวเวสสุวรรณโนวัดจุฬามณีองค์ขวามือนะสุวรรณโน
พรุ่งนี้ก็
ให้เราเชิญ
จบเรียบร้อยไอ้เหี้ยกระเด้งเลยสัตว์จบแล้วไปแล้ว
ไอ้หนู
เห็นปะเต็นท์มันไม่ใช่อ่ะพี่โต มันยังมีอยู่อ่ะเต็นท์อ่ะจริงพี่ไม่ใช่อ่ะ พี่โตมันไม่ใช่อ่ะจริงผมบอกเลยถ้าเต็นท์ผมมันไม่ใช่แบบนี้หรอก
จุฬามณี ทำไมต้องโกหก จะให้เป็นครั้งสุดท้ายนะหนูนาลี
เนี่ยไม่เป็นไร ซื้อหุ้นมาเขาก็ไปแค่นั้นจบ
ก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวใช่ไหม
ใช่ ซื้อหุ้นมาเขาก็ไปแค่นั้นเองก็ที่อยู่ใช่ วันนี้เอางี้นาลีลูก นาลี
กูต้องอยู่กับนาลี
ชอบหลอกพ่อเนี่ย วันนี้นะ ต้องให้หนูอะตอมนอนหลับนะ
การออก
แล้วก็พรุ่งนี้นะเขาต้องไปกินข้าวไปทำพรุ่งนี้เขาต้องไป
ไอ้ตองมันไม่ได้
ชี้ผายเฮียคุยแข่งกันอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ย ชี้ผายเฮีย ล่างกูเหนื่อย ไอ้ห่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ให้หนูอะตอมนอนหลับให้สบายพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูอะตอมก็ต้องตื่นไปทำโน่นทำนี่ไปเรียนไปกินข้าวกินปลาอย่าให้เขาไม่หลับอย่าให้ร่างกายเขาแย่ถ้าแล้วเดี๋ยวได้หุ่นมาตาจะเชิญเองไปอยู่ในหุ่นแล้วอยู่ตรงนู้นแล้วมีคนไหว้น้ำแดงไหว้ขนมเอาไหม ตามนั้นนะแต่ถ้าผิดคำพูดมึงโดนนะ มึงโดนนะ ตามนี้นะ ตอนนี้ ให้ออกไปก่อน หน้าตาขอนะ ออกไปก่อน สีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมือง เทพเทวานังพระ พ่อก็ไปทำอ่ะ พรุ่งนี้ซื้อหุ่นมาทำให้ลงว่ะไอ้ห่าเด็กไปลูก กูทำมันไม่ลงว่ะไอ้ห่าทำไม่ลงว่ะ
โอเคค่ะ
ขอโทษขอโพยหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เด้อเชิญ ทำไม
ลองดูเนื้อถือได้ไม่เป็นไร
ทำไมต้องดื้อ
ถ้าบอกยา
นี่ใครเนี่ย นี่ชื่ออะไร
เอ้า อ๋อปกติ ปะชื่อตอมปะ
ชื่ออะไร ชิบะเดียมา มา
ไม่บอกไม่มีอะไร
แล้วผมเป็นคน
ไม่ได้มีตนเดียวเนี่ย
น่าจะมีสองตน
มีสองตนนะเนี่ยฮะผมรู้หมดแล้วเนี่ย
น่าจะมีสองคน
มีสองเหรอ นี่ไม่ใช่กุมารีอันนี้เป็นแม่นางแม่ย่านางไม้อยู่แถวนั้นใช่ไหม
นี่อันนี้ที่สามแยก
ใช่ไหมลูก
อันนี้สามแยก
ตายแล้ว มาทำอะไร
สามแยก
ทำไม มึงมาหน้ากูทำไม เฮ้ย ออก นับหนึ่งถึง ไม่อยากรังแกหนูออกมาลูกป่ะ ออกนะตาไม่อยากรังแกนะสัญญากับตานะ เราพวกเดียวกันนะสัญญานะ
ไม่ได้เอานมแดง
สัญญาลูกมาสัญญากับตานะออกนะลูกนะ
เพราะมันไปโดนมาก็บอกให้กงไป
โดเมเทพ พระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระเดิม มึงออกมาเอเชสีโดเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพ เฮ้ย
เอาไว้สั่นในตาเลยพี่ โอ้แล้วรองเท้าพี่ผมก็ไม่ เส้นเรื่องยิงตรงลงข้างโม่เลย
ลงดาบ
สามคนแล้วพวกไปสามคนแล้วแยกกับเพื่อนคนเดียว
อะไรหรอ ช่วย ยังมีต่อ
ไม่ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
นี่ใคร
หนู
ชื่ออะไร
ชื่ออะตอม
ชื่อตอมใช่ไหม
ตรงหน้าป้ายตรงโค้งพอดีเลยตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านเข้าทางวัดบัว ถ้าตรงมัน ในความเป็นจริงอะคิดว่า
ไม่ลงให้ลงให้มีไม่มีอะไรเข้าให้
ต้องชนประตูวัด
ไม่ต้องกลัวลูก ก็บอกแล้วว่าเนี่ยเห็นไหม มึงยังเป็นอย่างนี้ฮะ
ยังอยู่อีกเหรอพี่
ตาไม่อยากทำร้ายนะ
ใครเข้ามาอีกอะ
หนูออกไม่มีแล้ว
อ๋อ